ฝันเห็นกบ ได้ยินเสียงกบ ได้จับกบ หรือเห็นฝูงกบจำนวนมากๆ ทำนายได้ว่า ถือว่าเป็นฝันที่ดี ให้โชคกับตัวผู้ฝัน ในช่วงนี้อาจจะมีโชคลาภในด้านการค้าขาย เป็นช่วงที่ขายสินค้าแล้วจะมีกำไรงาม ขายดิบขายดีเป็นอย่างมาก ในบางคนอาจจะมีโชคลาภในเรื่องของการเสี่ยงโชคต่างๆแบบไม่คาดคิด รวมไปถึงอาจจะมีโอกาสได้เลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่ง มีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักในเรื่องของการงานของตัวเอง เลข1เด่น เลข9รอง เลขนำโชค 11 19 911 411 714 091
ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปของช่องเราค่ะ